สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เราจะมาลงทุนกันอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยลงทุน Jitta ตัวที่เป็น thematic ไปแล้วนะครับ thematic คืออะไร thematic คือการที่เราเลือกลงทุนในแต่ละธีมที่เราสนใจใช่ไหมครับ วันนี้เรามากันอีกหนึ่งรูปแบบการลงทุนครับของทาง Jitta เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นตัว Global ETF หลายคนขอเข้ามาครับว่าลงทุนใน Global ETF ให้ดูหน่อยสิว่า Global ETF เนี่ยเขาลงทุนแบบไหนเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะอธิบายเบื้องต้นนะครับว่ามันจะเริ่มต้นลงทุนแบบไหน หลักการนะครับเขาจะแบ่งเงินของเราเนี่ยไปทำอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดพอร์ตการลงทุนกัน แล้วก็มันก็จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ครับที่เรามาเปรียบเทียบกันว่า Global ETF ที่ไปลงทุนที่ต่างประเทศเนี่ยกับตัว Thematic ที่เราสามารถจัดสรรเลือกเองได้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเทียบกับการที่เราลงทุนในกองทุนรวม เราลงทุนในหุ้นเองเนี่ยเป็นยังไงกันนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับว่าตัว Global ETF มีรายละเอียดอะไรบ้าง ตัว Global ETF นะครับถ้าเราเข้ามาบนเว็บไซต์ของทาง Jitta Wealth ตัว Global ETF เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าคำหนึ่งที่เขาใช้ในการที่บอกเรื่องพอร์ตการลงทุนนะครับก็คือว่าจัดพอร์ตให้เหมาะสมด้วยหุ้นหุ้นกู้แล้วก็พันธบัตรรัฐนะครับเพราะนั้นเนี่ยแปลว่าถ้าเทียบกับ thematic ซึ่ง thematic แล้วเนี่ยมันจะลงทุนในหุ้นซะส่วนใหญ่ ตัวนี้จะมีการกระจายการลงทุนไปอยู่ในหุ้นกู้ แล้วก็พันธบัตรรัฐด้วย แปลว่าการที่ทำ asset allocation ระหว่างสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูง กับสินทรัพย์ที่เสี่ยงปานกลางหรือต่ำเนี่ยมันจะมีมากกว่านะครับนี่คือ หนึ่ง จุดแรกที่มันแตกต่างกัน อันที่ สอง คือการกระจายความเสี่ยงลงทุนผ่าน ETF อันนี้เหมือนกัน ผลตอบแทน สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ด้วยความเสี่ยงต่ำที่สุด ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่การการันตีผลตอบแทนนะนะครับไม่ใช่การการันตีว่าคุณจะได้ สี่เปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์แน่ๆ ใช้คำว่ามีโอกาสได้รับนะครับรวมถึงผลตอบแทนย้อนหลังที่ track กันมาเนี่ยมันทำได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นวางโครงไว้ให้ครับว่าเราสามารถเลือกพอร์ตการลงทุนได้ว่าจะเอาประมาณไหนอย่างไร รวมถึงการรีวิวและปรับพอร์ตอัตโนมัตินะครับเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของการ rebalancing นะครับทำให้มีการปรับพอร์ตให้มันเหมาะสมด้วยนะครับเงินลงทุนเริ่มต้นก็ยังเหมือนกับตัว thematic นะครับก็คือ หนึ่งแสน บาท เพราะนั้นใครที่อยากจะลงทุนใน Global ETF หรือ ETF ต่างประเทศเนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าพอเงินลงทุนเนี่ยมันจะเริ่มต้นเยอะนิดนึงนะครับก็ใครที่ สามารถลงทุนได้ก็เดี๋ยวลองดูต่อ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าโอ้โหสูงจังเลยทำไงดี ผมแนะนำไปทางพวกกองทุนรวมก็ได้นะครับก็จะทำให้มันเบาลงมาหน่อยในเรื่องของเงินเริ่มต้น ในส่วนของการเริ่มต้นลงทุนจริงๆก็กดได้เลยนะนะครับการลงทุนมีคนถามว่าแล้วทาง Jitta Wealth เอ่อเรามั่นใจได้ขนาดไหน เราไว้ใจได้ขนาดไหนนะครับก็ต้องบอกว่ามีการรับรองนะครับจากกระทรวงการคลังจากกลตเพราะนั้นสามารถไว้ใจได้โอเค ทีนี้เรามาดูในเรื่องของแผนการลงทุนกันนะครับเขาบอกว่าแผนการลงทุนมีอยู่ สาม แผน แผนที่ หนึ่ง เรียกแผนพอเพียง แผนที่ สอง เรียกสมดุล และแผนที่ สาม เรียกเติบโตนะครับมาดูตัวพอเพียงกันก่อน ตัวพอเพียงเขาบอกว่าเหมาะสมกับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ค่อนข้างต่ำเรามีผลตอบแทนคาดหวัง สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี เรียกว่าคาดหวังนะ ก็ลงทุนอะไรบ้าง เราจะเห็นว่าลงทุนในกลุ่มประเทศสหรัฐอเมริกา อันนี้เป็นหุ้นนะครับ อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์หุ้นประเทศพัฒนาแล้ว สี่เเปอร์เซ็นต์ หุ้นตลาดเกิดใหม่ สองเปอร์เซ็นต์ แปลว่ากลุ่มนี้มีการลงทุนในหุ้นด้วย ซึ่งอเมริกาก็จะต้องนำมาอยู่แล้ว พวกที่เป็น global ต่างๆ ถ้าเราไปลงกองทุนรวม global เราก็จะเห็นว่าอเมริกาก็จะหนักหน่อย อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เราก็ยังไม่ละทิ้งในส่วนของกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆ แล้วก็กลุ่มของตลาดเกิดใหม่ด้วย ในส่วนของหุ้นกู้ครับ อันนี้คือจุดหลัก เพราะว่าน้ำหนักรวมกันค่อนข้างเยอะ เพราะมันต้อง แปดสิบ ไงใช่ไหม ก็คือหุ้นกู้บริษัทเอกชนชั้นดี แปลว่าเน้นในด้านของเอกชนนะครับ ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่บ้าง แต่พอเป็นพอร์ตพอเพียงเนี่ย เราเน้นในเรื่องของความไม่ผันผวน เน้นของความแน่นอน ตัวพันธบัตรรัฐบาลแล้วหุ้นกู้เอกชนชั้นดีในสหรัฐอเมริกา ตรงนี้พอมันมารวมกันเนี่ย น้ำหนักมันก็จะเยอะขึ้นมาหน่อย มันก็จะทำให้ตัวความเสี่ยงความผันผวนมันน้อยไปด้วย พอมาเป็นพอร์ตสมดุลครับ สิ่งที่หายไปคือพันธบัตรรัฐบาลไม่มีแล้ว เอาออกไปแล้ว แต่จริงๆก็ยังมีน่าจะมีติดบ้างแหละครับ อยู่ใน ETF แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเปลี่ยนน้ำหนักสมดุลเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ หุ้น ห้าสิบ พันธบัตร ห้าสิบ โดยที่เน้นหุ้นกู้บริษัทเอกชน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือเป็นหุ้นรายตัว เป็นหุ้นแบบกลุ่มหุ้นต่างๆ ให้หุ้นสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้น หุ้นประเทศที่พัฒนาแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นกลุ่มตลาดเกิดใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอร์ตสมดุลเนี่ยก็จะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ละ ความเสี่ยงเป็นปานกลาง และผลตอบแทนที่คาดหวังขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มันก็จะทำให้ความผันผวนมากขึ้น มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง คือแลกมากับผลตอบแทนที่มากขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มันแล้วแต่คนมองครับว่าสมเหตุสมผลไหม บางคนไม่ได้อยากรับความเสี่ยงเยอะขึ้น อยากได้ผลตอบแทนแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้ว ก็อันนี้ก็แล้วแต่พวกเราเป็นดุลพินิจของพวกเรา อีกพอร์ตนึงคือพอร์ตเติบโตครับ สิ่งที่จะหายไปอีกก็คือว่าสัดส่วนของหุ้นกู้บริษัทเอกชนชั้นดีในสหรัฐอเมริกา หายไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกเอามาโปะหุ้น เขาบอกว่ารับความเสี่ยงได้สูงครับพอร์ตนี้ แล้วผลตอบแทนที่คาดหวังคือ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่การที่จะคาดหวัง แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะครับ แปลว่าเราต้องรับความเสี่ยงในเรื่องของการผันผวนได้ดี เพราะลงทุนในหุ้นสหรัฐอเมริกาต้อง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นที่เป็นประเทศพัฒนาแล้ว สิบหกเปอร์เซ็นต์ รวมถึงตลาดเกิดใหม่ เนี่ยน้ำหนักมันเยอะขึ้นคือ แปดเปอร์เซ็นต์ ตลาดเกิดใหม่ส่วนใหญ่มันอยู่ในแถบเอเชียอยู่แล้วใช่ไหม ซึ่งมันก็จะมีความเสี่ยงความผันผวนมาก เพราะว่าบริษัทส่วนใหญ่ยังไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในอเมริกาที่เขามีกันอยู่มานาน สี่สิบ ปี สามสิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ บริษัทเหล่านี้ก็อาจจะน้อยกว่า หลายๆบริษัทบางบริษัทเป็นร้อยปีนะครับที่อยู่ในอเมริกา เพราะนั้นเนี่ยคืออันนี้คือพอร์ตการลงทุนเราเลือกได้ครับ จะพอเพียงสมดุลหรือเติบโตอันนี้อยู่ที่เราเลย ข้างล่างก็จะมีผลตอบแทนให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลงทุนในแบบเติบโต เราก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปี ห้าสี่ จนถึง หกสาม นะครับ ในเวลาเนี่ยเก้าปี สิบ ปีเนี่ยพอร์ตมีทั้งติดลบมีทั้งบวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ มีมากมายครับ แต่พอเฉลี่ยต่อปีมา แปดจุ จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ผลงานได้ค่อนข้างดีนะ ถ้า แปดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ หักเดี๋ยวหักค่าทำนงธรรมเนียม ก็น่าจะอยู่สักประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ผมก็ว่ายังเป็นอะไรที่ลงทุนได้ต่อเนื่อง แล้วมันก็ทำให้เราง่ายต่อการลงทุนอีกด้วยนะครับ นี่ก็น่าสนใจครับที่เราจะมาเริ่มลงทุนตัวนี้กัน แล้วเดี๋ยวเราดู performance จริงๆกันว่ามันเป็นอย่างไร โอเคสำหรับพอร์ตที่ผมจะลงทุนนะครับ เป็นแผนการลงทุนแบบเติบโต ซึ่งเรามาดูกันครับ ที่เขาบอกน้ำหนัก ยี่สิบ แปดสิบ ลงทุนอะไรบ้าง ตัวตราสารหนี้จะเป็นตัว iShares iBoxx นะครับ ที่เป็น Investment Grade Corporate Bond ETF ถามว่ามันคืออะไร มันคือหุ้นกู้คุณภาพที่ดีครับ เพราะว่ามันคือ Investment Grade คือเกรดที่ลงทุนได้ ไม่ใช่เกรดที่มีความเสี่ยงหรือเป็นพวกเก็งกำไรนะครับ ตรงนี้อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนของตราสารทุนนะครับ จะลงตัว Vanguard ที่เป็นตัวนี้เป็นหุ้นอเมริกานะครับ เป็น total stock market ตัวนี้ก็เหมือนซื้อถ้าพูดง่ายๆ ถ้าเรารู้สึกนะครับ มันก็เหมือนกับการซื้อพวก active fund ที่คัดหุ้นที่อยู่ในอเมริกาที่ค่อนข้างที่น่าสนใจนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ Vanguard ตัว ฟุตซี่ ที่เป็น develop market หุ้นประเทศพัฒนาแล้ว อีกอันนึงก็คือเป็น ฟุตซี่ emerging market เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเลยอ่ะมันคือการที่ลงทุนในกลุ่มของสหรัฐอเมริกา ซึ่งกลุ่มสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีหลายไม่ใช่บอกว่าต้องมีเฉพาะบริษัทที่อยู่ในอเมริกานะ แต่บริษัทที่จดทะเบียนในอเมริกาแต่ประกอบธุรกิจที่อื่นก็มีนะครับ มีกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วอาจจะเป็นแถวยุโรปยูโรโซน ยู เค นะครับ แล้วก็ยังมีแถวที่เป็นฟุตซี่ที่เป็นตัว emerging market ที่น่าจะอยู่ในในในฝั่งของเอเชียค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าการลงทุนประเภทนี้หนึ่งแหละมันกระจายอุตสาหกรรม กระจายภูมิภาค ใครที่กำลังมองหาการลงทุนแบบแบบ global อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีครับ เพราะว่ามันทำให้เราลงทุนได้หลากหลายมากๆ แล้วเราไม่ต้องมานั่งเลือกอุตสาหกรรมมากมายนัก แต่จริงๆถามว่าเราต้องไปดูไหมว่าแต่ละอันมันกระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมไหนบ้าง อันนี้แล้วแต่เราเราสามารถไปดูได้ แต่พอว่าเรามองว่าเอ้ยมันเป็น global อ่ะเราก็ลงทุนตามเทรนด์ของโลก ซึ่งบริษัทใหญ่ๆที่มันต้องไปไปไปตามเทรนด์อยู่แล้วเนี่ยเราลงพอเป็นเป็น ETF เนี่ยเราก็ง่ายหน่อยตรงที่เราไม่ต้องมานั่งกระจายว่าอาจจะซื้ออเมริกาซื้อยุโรปซื้อฝรั่งเศสอิตาลีสเปนซื้อเอเชียในฝั่งของเกาหลีใต้ในฝั่งของเวียดนามในฝั่งของอินเดียเราไม่ต้องมานั่งเลือกครับในเมื่อมันเป็นการรวมภูมิภาคอยู่แล้วรวมประเทศที่อยู่ในภูมิภาคนั้นๆมันทำให้การลงทุนของเรามันเรียบง่ายขึ้นสำหรับใครที่จะลงในพอร์ตของตัวสมดุล ตัวตราสารหนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในตราสารทุนเหมือนกันแต่แค่สัดส่วนไม่เท่ากัน ตัวพอเพียงนะครับจุดที่จะเพิ่มขึ้นมาตัวหุ้นคล้ายๆกันนะครับแต่จุดที่ต่างกันคือตัวนี้จะมีตัว iShare Core ที่เป็นตัว Aggregate Bond ขึ้นมาซึ่งตัวนี้เป็นพันธบัตรรัฐบาลและหุ้นกู้คุณภาพดีที่เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งอันนี้จะไม่เหมือนกันจะมีตัว ETF อยู่ทั้งหมดห้าตัวแล้วแต่พวกเราครับว่าเราสามารถลงทุนในแบบไหนได้เพราะมันต้องขึ้นกับเราว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนอีกจุดหนึ่งเลยครับที่คนให้ความสนใจมากว่าแล้วถ้าเทียบกับพวกกองทุนรวมล่ะมันคุ้มหรือเปล่าสำหรับค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมกองทุนที่เป็น Global ETF เนี่ยต้องบอกว่าเขาเขียนว่าค่าธรรมเนียมต่ำสถานวงการเพราะนี่คือแบบสิ่งสำคัญที่สุดนะครับจริงๆผมเห็นด้วยนะค่าธรรมเนียมเป็นอะไรที่ หนึ่ง ผลตอบแทนเราไม่รู้เป็นเท่าไหร่ แต่ค่าธรรมเนียมที่มันถูก fix ไว้ อันนี้คือเรื่องใหญ่ เพราะถ้าเกิดค่าธรรมเนียม fix ไว้สมมุตินะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี ลงทุนกัน ยี่สิบ ปี มันโดนกินไปแล้ว ยี่สิบ ปีแบบทบต้น อันนี้เรื่องใหญ่เพราะเงินเราหายนะครับ ทีนี้ก็บอกว่าค่าบริหารจัดการของพอร์ตนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้น อันนี้คือ manage fee นะครับ management fee คืออันนี้คือค่าบริหารจัดการมันคือ management fee มันคือค่าที่ทาง Jitta Wealth บริหารจัดการเงินของเราให้ ไม่มีค่าธรรมเนียมตามกำไร ไม่มี performance fee ครับ ถ้าเราไปลงทุนในพวก private wealth ต่างๆ ที่แบบเอาเงินมาให้เขาจัดการบริหารจัดการเนี่ย มันจะมีเรื่อง performance fee ด้วย คุณทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ขอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่มีค่าสับเปลี่ยนหน่วยลงทุน switching fee ไม่มี ไม่มีค่าธรรมเนียมในการซื้อ front load ไม่มี ขาขาซื้อไม่โดนชาร์จเพิ่ม คือเขาไม่ได้ชาร์จเพิ่ม ตัว ETF มันมีค่าค่าซื้ออยู่แล้วแต่ทาง Jitta Wealth ไม่ได้ชาร์จเพิ่ม ไม่มีค่าธรรมเนียมขายคือไม่ได้ชาร์จตอนขายนะครับ ไม่มีค่านายทะเบียน ไม่มีค่าธรรมเนียมเปิดกองทุน คืออันนี้มันมันจะไปเปรียบเทียบกับพวก private wealth ต่างๆนะครับ หรือว่ากองทุนรวมที่เขาจัดมาเพื่อแบบให้กับพวกเราแบบโดยเฉพาะเจาะจง ใครที่ไปใช้บริการธนาคารโบรกเกอร์ต่างๆ ที่เขาจะเรียกว่าเป็นกองทุนรวมส่วนบุคคลอย่างเงี้ย พวกนี้จะมีชาร์จหมดทุกอย่างเลย แต่ว่าทาง Jitta Wealth ไม่ได้ชาร์จ ชาร์จเป็นค่าบริหารรวมครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ทีนี้เขาก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าถ้าเกิด ใน performance เท่ากัน แล้วค่าธรรมเนียมไม่เท่ากันตัวสีสีเขียวๆอ่อนๆเนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี กับตัวสีออกน้ำเงินเทาเนี่ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยผลตอบแทนมันต่างกันเป็นเยอะครับ เงินลงทุนเริ่มต้นแสนหนึ่งแต่ ห้าสิบ ปีมันจะทำให้ผลตอบแทนต่างกันเป็นล้านเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่บอกว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆเป็นไงบ้าง ต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆมี ไม่ใช่ไม่มีครับ มี แต่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นจากการไปเทรดตัว ETF ที่อยู่ในต่างประเทศอยู่แล้ว มีอะไรบ้างมาดูกัน ค่าธรรมเนียมซื้อขายสินทรัพย์หรือ trading commission ถ้าเกิดเราเทรดในตลาดหลักทรัพย์บ้านเราอยู่แล้วเวลาเราเทรดหุ้นนะครับ เพราะ ETF มันซื้อในตลาดหุ้นใช่ไหม เราก็มีค่าธรรมเนียมของโบรกเกอร์ที่เวลาเราเทรดใช่ป่ะนะครับว่าเทรดปุ๊บจะโดนเท่าไหร่ อันนี้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้มันเป็นตลาดของอเมริกานะครับ เมื่อเวลาเทรดเราจะโดนอยู่ที่ไม่เกิน ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับของมูลค่าการซื้อขาย อันนี้ปกตินะ เพราะว่าทุกทุกทุกที่ทุกแพลตฟอร์มต้องมีการชาร์จเรื่องของ Trading Commission อยู่แล้ว จะมากจะน้อยแล้วแต่ ETF ด้วย แล้วแต่แพลตฟอร์มที่ไปลงทุน มีค่าธรรมเนียมฝากสินทรัพย์ Custodian Fee อันเนี้ยเราอาจจะไม่รู้ เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยมีแต่บ้านเราไม่มีไง บ้านเราเอาเงินไปฝากมันไม่ได้มีอะไรไง สินทรัพย์เราซื้อไม่ได้มีอะไร แต่ที่ต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกามีครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี หรือขั้นต่ำ แปดสิบ บาทต่อเดือน มีค่าธรรมเนียมตรงนี้ด้วยนะครับ สิบสอง แปด เก้าสิบหก ปีหนึ่งต้องโดนไปประมาณเกือบพันบาท อันนี้ต้องโดนแน่ๆนะครับ เพราะนั้นใครลงทุน หนึ่งแสนบาทก็จะโดนพันบาทพันบาท แต่ใครลงทุนเยอะกว่านั้นนะครับ เยอะกว่านั้นมันก็จะมีคือมันคิดแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปีจากสินทรัพย์แหละ ถามว่าเยอะไหมผมว่าไม่น้อยนะ ไม่น้อย แต่มันเป็นเรื่องปกติที่ถ้าคุณอยากจะลงทุนในต่างประเทศคุณต้องเจอ เพราะนั้นบอกใครบอกรับไม่ได้กองทุนรวม ต้องใช้กองทุนรวม แต่กองทุนรวมจริง ๆ แล้วก็โดน ไม่ใช่ไม่โดนครับ เพราะกองทุนรวมก็ต้องไปซื้อ ETF ไปซื้อกองทุนรวมที่ต่างประเทศ แต่เขาแค่ไม่ได้แจกแจงให้เราดู แล้วมันถูกตีมาอยู่ใน เอ็น เอ วี เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราไปดู เอ็น เอ วี จริงๆ เราจะเห็นใช่ไหม total expense เนี่ยที่เราจ่าย ที อี อาร์ ที่ผมชอบใช้เนี่ยเธอเนาะ ถ้าเราไปดูจริงๆอ่ะมันจะมีค่าพวกนี้อยู่ข้างในนะ แต่เราแค่ไม่ได้มานั่งแตกรายละเอียดแบบนี้เอ่อค่าโอนเงินไปต่างประเทศ อันนี้ถ้ากองทุนรวมที่เป็นกองทุนรวมต่างประเทศในบ้านเราอาจจะไม่เห็น แต่พออันนี้เราไปลงทุนตรงๆที่สหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยมีนะครับ ซึ่งทางตัว Global ETF เนี่ยบอกว่าโอนครั้งแรกเนี่ยเราคิด ห้าร้อย บาท แต่ครั้งต่อๆไป Jitta Wealth สนับสนุนค่าใช้จ่ายให้ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องครับที่เราต้องจ่ายเพิ่ม เพราะนั้นปีแรกเนี่ยถ้าดูดีๆก็โดนไปแล้วครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทในส่วนนี้นะครับสำหรับค่าธรรมเนียมที่เป็น fix ไว้ เพราะว่าอันนี้ขั้นต่ำมัน แปดสิบ อันนี้ ห้าร้อย นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ trading commission ด้วย แล้วก็ค่าโอนเงินกลับจากต่างประเทศกรณีอยากจะถอนนะครับก็ หนึ่งพัน บาทต่อครั้งไม่เกินเนาะไม่เกิน หนึ่งพัน บาท อันนี้ก็เป็นในส่วนของค่าธรรมเนียมที่อยากให้เข้าใจไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราตั้งใจจะไปเทรดที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยจะได้รู้ครับว่ามันมีค่าธรรมเนียมอะไรหลายอย่างนะที่บางทีเราไม่รู้เลยนะครับว่าเฮ้ยมันต้องมีค่า trading commission ด้วยนะ มันมีค่าฝากสินทรัพย์ด้วยแล้วก็เวลาโอนเงินไปโอนเงินกลับมีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะลงทุนเราก็ต้องดูเรื่องค่าธรรมเนียมด้วยนะครับแล้วก็มี management fee ตามที่ Jitta Wealth เขาบอกไว้เลย ทีนี้หลายคนอาจจะมีคำถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดเราเลือกจะลงทุนตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับอยากจะรู้ว่าภาษี เพราะว่ามันไม่เหมือนประเทศไทย ที่ประเทศไทยเนี่ยเวลาเราเทรดใช่ไหมครับทั้งปันผลเนี่ยเราโดน สิบเปอร์เซ็นต์หักหน้าที่จ่ายมี capital gain เราไม่โดน แล้วถ้าเกิดเป็นต่างประเทศล่ะโดนไหมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่พวกเราอยากรู้กัน งั้นเราจะไปดูอีกในส่วนหนึ่งครับ คือในส่วนของค่าธรรมเนียม ค่าภาษีที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อเราไปลงทุนที่ต่างประเทศ ภาษีเงินได้และการสำแดงภาษีเงินได้ คือของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะไปลงทุนในอเมริกา ซึ่งอเมริกาเนี่ยเราไปลงทุนในฐานะนักลงทุนต่างประเทศ มันจะไม่เหมือนกับนักลงทุนต่างประเทศ คืออเมริกาลงทุนเองนะ ถ้าคนอเมริกาลงทุนเองเนี่ยตัว Capital Gain เขาก็เสียภาษีครับ แต่เราในฐานะนักลงทุนต่างชาติเนี่ยไม่เสียเรื่องของ Capital Gain ครับ อันนี้ไม่ต้องเสียแล้วก็เอ่อไม่ไม่ไม่ได้โดนอะไร แต่ถ้าเกิดเป็นปันผลโดนหักหน้าที่จ่ายที่ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมบ้านเราหักสิบบ้านเขาหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมาตรฐานในฝั่งของตลาดหุ้นอเมริกาทีนี้ช็อตถัดไปคือช็อตที่เราเอาเงินกลับเข้าประเทศกฎหมายบ้านเราบอกว่าถ้าเราไปทำกำไรจากตลาดต่างประเทศนะครับตลาดหุ้นต่างประเทศมีสองเงื่อนไขถ้าเกิดภาษีเงินได้ของกฎหมายไทยบอกว่ากรณีเอาเงินกลับเข้าประเทศเขาดูอย่างนี้เขาดูที่คำว่าปีภาษีอย่างเช่นตอนนี้ผมเริ่มทำคลิปเนี่ยมันคือเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันอยู่ในปีภาษี หกสิบสี่ ถ้าผมเอาโอนเงินไปวันนี้กันยายน แล้วธันวาคมผมถอนเงินกลับแล้วผมกำไรนะ ถ้ามันอยู่ในปีภาษีเดียวกันผมต้องสำแดงเป็นรายได้ด้วยแล้วมันจะโดนคำนวณภาษีเงินได้เฉพาะในส่วนที่เป็นกำไรที่เกิดขึ้นไม่นับเงินต้นนะเช่นโอนเงินไปแสนหนึ่งผมได้มาแสนห้าแปลว่ากำไรห้าหมื่น ห้าหมื่นนั้นผมต้องมาสำแดงครับคำนวณภาษีเงินได้เราก็ต้องเสียภาษีด้วย แต่กลับกันถ้าผมโอนเงินกันยายนปีสองห้าหกสี่แล้วไปทำกำไรได้ผมโอนเงินกลับมากันยาห้าหกห้าปีหน้า เงินที่มันเป็นปีภาษีที่มันข้ามปีภาษีไปแล้วนะครับปีหกสี่กับหกห้า ผมจะได้รับการยกเว้นไม่ต้องมานำรวมภาษีเงินได้ไม่ต้องหยิบไอ้ตัวทั้งก้อนมามามาคำนวณเลย เพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ย Global ETF ไม่ได้ลงทุนให้เป็นการเก็งกำไรระยะสั้นแต่เขาวางแผนมาเพื่อให้ลงทุนในระยะยาวเรื่องของภาษีเงินได้ แทบไม่ต้องเป็นปัญหาเนาะยกเว้นว่าใครที่ไม่ได้ใช้เงินเย็นเอาเงินร้อนมาลงทุนครับแล้วจำเป็นต้องขอเอาเงินมาคืนอันนั้นน่ะเรื่องใหญ่ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการเปิดพอร์ตกันอย่างที่บอกว่าผมอยากจะเปิดพอร์ตและลงทุนในแบบเติบโตให้เพื่อนๆได้ดูกันครับว่าการลงทุนในพอร์ตเติบโตกับตัว Global ETF เนี่ยเดี๋ยวผลตอบแทนในระยะยาวจะเป็นอย่างไรนะครับงั้นเดี๋ยวไปดูวิธีการเปิดพอร์ตกันนะครับสำหรับการที่จะเริ่มต้นนะครับเราจะเข้ามาที่แอปของ Jitta Wealth นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมมีลงทุน Thematic ไปสองพอร์ตละทีนี้ผมจะลงทุนเพิ่มครับในส่วนของ Global ETF ผมก็กดเพิ่มบัญชี เสร็จแล้วมันก็จะมี Jitta Ranking Global ETF แล้วก็ Thematic นะครับซึ่งวันนี้เราจะลงตัว Global ETF กันที่เป็นรูปกระถางต้นไม้ตัวนี้นะครับพอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีสามพอร์ตให้เราเลือกซึ่งตัวผมเองผมจะเลือกพอร์ตเติบโตอย่างที่บอกไปนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บเขาก็จะอธิบายเหมือนที่เมื่อกี้ผมอธิบายนะครับว่าจะลงทุนตรงไหนอย่างไรบ้างแล้วผมก็จะกดเข้าใจยอมรับนะครับแล้วก็ยืนยันรูปแบบการลงทุน พอกดปุ๊บเขาบอกขอบคุณที่สนใจลงทุนกับเรากรุณากรอกข้อมูลนะครับเพื่อใช้เปิดบัญชี ก็อันนี้ก็จะเป็นการกรอกข้อมูลแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราตัดมากันตอนที่กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วมาดูกันครับว่ามันเริ่มต้นเอาเงินเข้ายังงงยังไงแล้วมันจะเริ่มต้นลงทุนนานแค่ไหนซึ่งจริงๆต้องบอกว่าทาง Jitta เนี่ยก็บอกไว้แล้วครับว่าเราจะใช้เวลาในการลงทุนเนี่ยพอเอาเริ่มต้นนะครับสิบห้าวันไม่เกินนี้นะครับในการที่จะเอาเงินไปต่างประเทศและเริ่มต้นซื้อสินทรัพย์ให้กับพวกเรานะครับงั้นเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหลังจากที่ เปิดพอร์ตเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผ่านพ้นเวลาไปนะครับ จริงๆก็ไม่ได้นานมากนะ แต่ผมก็เพิ่งเข้ามาดูครับ แล้วก็เลยมาทำคลิปต่อให้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าพอร์ตการลงทุนในหน้าตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ มีตัว Global ETF ที่เป็นพอร์ตเติบโตโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ กับมูลค่าที่ เอ๊ะ ลงทุนไปแสนหนึ่งหายไปไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้นะครับที่ Global ETF พอกดเข้าไปดูนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่ามีพอร์ตการลงทุนเหมือนเดิมเป็นกราฟให้ดูนะครับ เห็นไหมว่าผมเพิ่งมาทำคลิปอะครับ หายไปหลายวันเหมือนกันนะครับ ที่ลงทุนเสร็จแล้วแล้วผมไม่ได้เข้าไปดูติดตามว่าลงทุนกันเรียบร้อยหรือยัง ถ้าลงมาดูข้างล่างนะครับ จะเห็นได้ว่าผมฝากเงินเข้าไปวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คือเดือนที่แล้ว ทีนี้พอฝากเงินเข้าไป หนึ่งแสน บาทเขาเริ่มซื้อนะครับให้ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็มีวันที่ หนึ่ง ตุลาคมด้วยนะครับ ที่มีการซื้อเพิ่มเติม อาจจะติดวันหยุดติดอะไรก็แล้วแต่นะครับ กดเข้าไปเราจะเห็นด้วยครับว่าเอาไปซื้ออะไรเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรากดดูเราก็จะเห็นว่าราคาหุ้นเท่าไหร่นะครับ เป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับ มี แวต มีคอมมิชชั่นนะครับ ที่เราจะเห็น ทีนี้เรามาดูพอร์ตการลงทุนกันนะครับ ว่าสินทรัพย์ในรูปแบบต่างๆมีอะไรบ้างตรงนี้จริงๆเราสามารถเอานิ้วไปกดได้นะครับ ก็จะมีบอกอยู่ว่ากลุ่มประเทศเกิดใหม่เนี่ย แปดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ เป็นมูลค่ากี่บาทตรงนี้นะครับ เป็นประเทศพัฒนาแล้วเท่าไหร่นะครับ เป็นหุ้นกู้บริษัทเอกชนที่เป็นแบบชั้นดีนะครับ ในสหรัฐเท่าไหร่ หรือสัดส่วนที่ใหญ่คือหุ้นประเทศสหรัฐอเมริกาน้ำหนักเท่าไหร่ ก็มันจะถูกแสดงด้วย เอ่อ ETF ในชื่อย่อนะครับ แล้วก็พร้อมกับคำพูดภาษาไทยที่อธิบายให้เราเข้าใจ เช่น วี ที ไอ คือหุ้นประเทศสหรัฐอเมริกาน้ำหนัก ห้าสิบสามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เรากดเข้าไปดูเพิ่มได้นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นเลยคือมูลค่าตลาดตอนนี้เท่าไหร่ คือมูลค่าปัจจุบัน ต้นทุนของเราคือกี่ดอลลาร์นะครับจำนวนหุ้นที่เราได้นะครับต้นทุนต่อหุ้นเท่าไหร่กำไรขาดทุนเท่าไหร่ มันก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมีเงินไทยอยู่ด้วยนะ ไม่ได้ไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็แผนการลงทุนก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ โอเค งั้นเรากลับมาดูที่ภาพรวมกันว่า เฮ้ย เราลงทุนกันไป มันเหมาะกับใครบ้าง ถ้าถามผม ผมบอกว่าเหมาะกับคนที่อยากจะไปกระจายการลงทุนที่ต่างประเทศครับ เราก็ไม่ได้อยากจะต้องมานั่งคัดเอง ไม่ได้อยากจะมานั่งจัดการเอง เราจะมาคอยติดตามผลกันละกันครับว่าถ้าลงทุนไป หนึ่งแสน เราปล่อยไปเรื่อยๆ หรือมีการเติมพอร์ตเข้าไปเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามพอร์ตการลงทุนตัวนี้กันได้นะครับสำหรับ Jitta Wealth ETF ทั้ง Thematic แล้วก็ Global ETF นะครับ ก็จะพยายามมารีวิวให้กับเพื่อนๆอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมาติดตามคอนเทนต์ดีๆจากไดอารี่การเงินได้ทั้ง Facebook YouTube นะครับ TikTok ไอ จี มีหมดเลยนะครับ สามารถติดตามกันได้ งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ